เลยนะคะท่าที่1เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไว้แบบนี้ แล้วเราก็จะมานับกันเอาแค่ท่าละ15ครั้งก็พอนะคะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แค่นี้ก็เริ่มเหนื่อยเริ่มจะหอบแล้วนะคะเดี๋ยวเรามา เริ่มท่าต่อไปกันเลยนะคะ ท่าต่อไปก็จะเป็นท่าที่ลดช่วงเอวนะคะก็จะเป็นท่าที่ลดช่วงเอวลดห่วงยางของเรานะคะเดี๋ยวก็จะเป็นท่าประมาณเหมือนเดิมนะคะยืดแขนออกไปแบบนี้นะคะแต่เราจะ เอาขาไว้ตรงแบบนี้ แล้วเราขาเราจะไม่ไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปเฉพาะช่วงตัวนะคะท่านี้เอาสัก10ครั้งก็พอนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหนื่อยเรายืดแล้วนะคะหมุนซ้ายขวาแล้วค่อยนับ1นะคะ บิดมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่านี้เราเอาแค่10ครั้งพอนะคะเพราะว่ามันเหนื่อยมากต่อไปนะคะเราก็จะมาสควอตนะคะเพื่อลด ต่อไปก็จะเป็นช่วงหน้าขานะคะตอนแรกเราก็จะเป็นช่วงลำตัวนะคะช่วงหัวไหล่จากหัวไหล่เราก็ลดมาที่ลำตัวต่อไปเราก็จะเป็นตัวหน้าขานะคะตัวหน้าขาการสควอตของเรานะคะก็จะยืนขา ระดับหัวไหล่นะคะเวลาเราย่อลงสังเกตดูว่า ให้ เข่าไม่เลยกับปลายเท้านะคะไม่ยื่นมาแบบนี้นะคะเราก็ต้องตั้งเข่าไว้แบบนี้หลังเราตรงแอนออกอย่างนี้นะคะคือตัวนี้ต้องไม่เลยปลายเท้านะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะท่านี้เอาสัก15ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเคนะคะ อันนี้เราก็จะได้ท่อน ลำตัวทั้งหมดแล้วนะคะ ทั้งตัวหัวไหล่แล้วก็ หน้าท้องแล้วก็หน้าขานะคะ ต่อไปเราจะมาลดช่วงปีกข้างหรือช่วงข้างลำตัวนะคะ อันนี้ก็จะ ถอดออกข้างหนึ่งนะคะ ถอดออกข้างหนึ่งก็ให้เหลือแค่นี้นะคะ ให้เหลือเชือกแค่นี้นะคะ เหลือเชือกแค่นี้ แล้วก็จะ พักเท้าระดับหัวไหล่นะคะ เท้าสะเอวมือยื่นเข้าไป แล้วเรา อันนี้เอาฝั่งละ15นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 สังเกตดูว่า ช่วงตัวข้างล่างเราก็จะตรงนะคะ เราจะไปแค่ช่วงลำตัวช่วงนี้นะคะ เพื่อมันจะได้ตึง เราจะ สัมผัสได้จากการที่เวลาเราโยกตัวไปช่วงนี้จะตึงนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนด้านบ้างนะคะ อันนี้ มาเริ่มฝั่งนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะเอาสเอลฝั่งนี้ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเคนะคะ อันนี้เราก็จะได้ทั้งตัวแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อ ยืดกล้ามเนื้อสำหรับเราจะลดทั้งตัวสำหรับท่านไหนที่ทำใหม่ๆนะคะ รู้สึกว่าแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ก็ทำแค่นี้ไปก่อนสัก 2-3 วันก่อนก็ได้นะคะ แต่สำหรับท่านที่ ยังมีแรงหรือเคยออกกำลังกายมาก่อน อยากจะทำเพิ่มเติมอีก เราก็ พร้อมท่าต่อไปเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นท่าบริหารหน้าท้องส่วนล่างและตรงกลางลำตัวเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นท่านอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลย เราก็จะเอา ยางนะคะคล้องไว้ที่ ตรงนี้เหมือนเดิมแต่ ผมทำบ่อยแล้วผมจะใช้2เส้นนะคะ ผมจะใช้2เส้นถ้าทำบ่อยแล้ว เพราะมีแรงต้านในการดึงแล้วนะคะ แล้วก็ จะนอนลงนะคะ โอ้เดี๋ยวเลื่อนไปอีกนิดนึง มองไม่เห็น เนี่ยนะคะเราก็จะสังเกตได้ว่าหน้าท้องตรงนี้มันจะ แวบลงไปนะคะ แล้วเราก็ดึงขึ้นมา เอามาไว้ตรงหัวแล้วเอามือจับไว้นะคะ เอามือจับไว้เพื่อมันจะได้ประคองตรงหัวเราไม่ได้ใช้มากเกินไป แล้วก็สังเกตดูตรงหน้าท้องนะคะ มันก็จะแวบ แล้วก็จะเป็นกล้ามเนื้อ เดี๋ยวเรามา ลดหน้าขาด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 สำหรับใครที่เพิ่งทำใหม่ๆนะคะ ก็อาจจะเอาสัก 15 ครั้งก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่ทำมาแล้ว 15 ครั้งยังไม่รู้สึกเหนื่อย ก็เพิ่มเป็น 20-30 เพิ่มไปเรื่อยๆตาม ที่เรา รู้สึกเหนื่อยเลยนะคะ แล้วเรามาเริ่มท่าต่อไปเลยนะคะ ต่อไปก็จะลดหน้าขาส่วนหน้ากันนะคะ ก็จะเหมือนเดิมนะคะ เกร็งไว้เหมือนเดิม แต่ขาเราจะเปลี่ยนใหม่เป็นขึ้นลงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 16 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 อันนี้เราก็จะได้ 50 ครั้งแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาบริหารต้นแขนนะคะ เราก็จะทำเหมือนกับเรายกเบลนะคะ ดัมเบล แต่เราจะดึงเข้าออกอย่างนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 20